ฮาละเกอฮาละกออุมารกอดกยักิ์อ่ากคดีก็กันได้มอปาฟิบุกคนอัตรธรรมติดกุุ๊โราลิตินลีกดองคุยซอนเชิตละคิกทคกิชี้เย่นอตากสะสอค์ใครพ่าดบ้ายาตาปมดูดบ้าหนอหลอดจตะปัวหลอดสุเฮสาเีหนอไปกันตด้เกเลอาไว้ด้าตะเกแล้ว่ลก็ยอมพูดว่ากลาจีบบ้าหนอเริกันลูก้าหัวกลาเลิ่ไปยู่พูวกลา เนาะเดินเลือกว่าพูข้ขขอกว่าญี่ปุ่นอ่ะกร้าเนาะเขาโซตั้งอบป้าเราเวด้าเตเวดาไต,ต้หวนันจับแม่ชาวไทยบังคับลูกสาว้ากามในญี่ปุ่นเผยข้อมูลสลดรับแขกหกสิบคนเอืมเเวดาเปิดก้อนเลยไต้หวนันอ่ะเปิดก้อนอ่ะพ่อเวมูดกะนปเตะมามูละอซอสุอซอสาสอหรือกันเหรอเวดวา 머춥그때마레차어포르게푸푸거거너너머베하러아너쿠게거부산네디시키니롱너부산네바툴로라터미네타킬라토부네아가쿠시너나들글어베네퍼거터모르타이완포어타게타클로네부아시냐아게클로딜렌네페글레코아와티제포너너대베다타크소바카르 จะป้าตากโอนเนาะเกียวโดนนิวส์ดอญี่ปนทเป้าพลาทอเวดเลอลักทอ,อตอมฮเดวดนเนาะปิรอออ์กอเลตมเนาะเลอรสมิสมอกว่อขอดเลทีบุกอปุสิาทาเลอรไต้หวันไต้หวันเนี่นยเนาะป้าพลาทอเวด้าเปิรป์ระะกรอเลอรไต้หวันคอดตีเวด้าโยมมือตะกาเอาเวมีบุกาลออบ,บัตตา ว่าหื่อข้อคา,คาดอตเรเวกัเาาม่อว่าเช้าผมึนหนออะผมเน่ะโอ้ดัตแทสสิทีนี่หรอเมื่อเวลาชาลรอะนอขัว,วเกอวหัวเลอกการลดต่อเซตเพลอเลอโตเกียวเลือกพื้อก่อนเนี่ยหนาต่เลยก็จะแต่ผัวที่แล้วก็เคลื่อนยนต์กะทีว่าบีสาจีส่าล้าลอเนาะก็เลยบีส่าแล้อกาใชา่เดี๋ยวอ้ซิโก จี้แล้วก็ปึกทุบล่ะบาซานาเกเสรผลัยก่เหลอเวรดาและจี้สาบิ3บาทชาตนาเกโยมมือตะไกลและฉาอเวราอภมือที่ชี้คินนี่นะครับป่าเหลอเวรดาเด้อพึกข้อพึกปราตึกอ่ะอย่าปุพุกว่านะมอเวรดาตะชาหลอมอชุมอจ่อชาหลอนอกหัวเกก่อนนี่หลอเนาะอ่าวเวรดาเนี่ยปัวพ่อคือเนาะปัวสมิสมอเอาเวตากระซอสทีนี้ดะ ปอก็หล่อพ่อนิเทศภาคดอข้ออะไรญี่ปุ่นภาคลูกคุณเซ็นญาดอฮากิจิของเวดาเหรอไต้หวันเนาะตาลัยใต้ว่าเหรอเวดาโตเกียวได้ที่กี่บาจบบูล้อมซะเนาะดอเตเวดาสักสอบปอโทบูบิติติเนาะดอตาคุณเซ็นญาภาคเหรอไต้หวันเนาะสิเวดาปอมือไตรย บาตาพอดตีอ๋อวเนาะเอาไว้ได้เนี่ยตาตรดกว่าดอกคือว่าขครอบคราดในกับเม่ยปลามาตากระมากมกับกับชาล้อกับชาเนาะคู่เกี่ยวกัเสือก็เดอกับบัดรหวยเด้อกปอมมือกาเขือสิบพันนี่หรอเนาะแต่ไวด้เอาไวด้าฮากเกจิขอเวด้าสู้ไต้หวันเนี่ยเพล,ล่กกลกกาาเซป,ปวเ,วาากเ,กเปทเบอร์ลาปุกุย าานเนาะบาษาตนะแกผัวหมุ่นเนปะตอเวดะละตตุกะล้อเนาะดอกแพร่ละปูก่กุยเนเทวะตะปัวปอควาเนาะปะเชกาจาปอควาละจะปาตกาเนปะตาพ,อออพอ้ออดิโลทุคออเปกอนะเออตาพออ้อกูซะเนตากิตะตู่ตมัมเมตะตอผลาถ่อเวดะปัวลูพ้อกะดาแกเวมูตังกาลปชาล้อผัวชาเนเวยยิปุกควาดะกะหีมอเวดะอตาชาออ อภพเมื่อเกอบ่ดอแต่เวดาดีแน่หนอเอาเวดาหลอคือเฮ็ดสาเหตุดุมาหลอแกวระโพสัพพมิตรฉิขีนี่ตะไยอมอแลกวยเอาแล้วฝึกข้อกอแพ้เหรอมิทุณามันดาดุหลอลาจูหนอแลกวยอภิลาจูดอมเวดามทุเวดาฉาเนปว่าฝึกข้อ ปวกขวาไฟผ่านละอคิอโกอดปวกตมุยละกะขอดติดผ้าผู้ตํามือแค่สิขินนี่หรอเนาะอะโกตาเนี่ยอะโมคอดอะเวหาท่อกระหาท่อไว้ได้เลยสิ่งญาเวตาตนหลุมุญญาเวกระหาเนาะจจูไว้ได้พอเอาไว้ได้แม่แม่ผอมมืออะวีซ่าเนี่ยปาเตนี่เวดาจะซวดละตาลให้ลูกเวบาชาตนาเกดุขะเวทาดุขะลอก็บ้าอุเวดา ดอเวกับาอ้อเวดาผมอะคบไปมละสูสัดสอวนกยอเอาเนี่ยปดก้อสิเวลาพอพ้สามมือจะกัอีนบตุลโลเวตมือกคือชเนาะมีถุนากกดาแพตาขีลาตอปุ่นมิเมตาบุตาเลดเนี่ยอกเนีชกจาวผคอปกคไยนูกุเวตาอุตาชตาอตาอเดออัลบัวเลเคเลเ တော့ဥတော့ကေဒုဒုနဲ့ချခနုခွားလအမောအဘဲနဲ့ခပ်ပူနဲ့ချခနဲ့ကွဲအမောလဘာပူနဲ့လာအမောလတိုင်ဝမ်နဲ့အမောကေဟိုအစီအဖုံးခေါ်ဘတ်တူကနာနာကိကိနဲ့တော့လလတားနေ့အကိုစနေပကဖခပကနဲ့တော်ဝန်တို့မှာတော့တလက်တာချာလောနော်ခူကေခေါင်းဆစ်ဖာနဲ့လေသူခေါ်ကောနဲ့ကပမေပလာတို့သူခွဲဒေါ် กบ้าบาตาสุตาสอกบ้าเลอตาตาส่ยบดูสึกกเมเมยยูมือตัไหที่เวด้าอภูมิเมยวาตะก็เลอัญญาบ่รูตากี่เววกลิมิลเวเนเวภูมิดอออภูมิบ้าหลอบ้ากัวหลอบ้าแค่ที่ดเลปัวพืชข้อเสพผ้าเลออัเลสูอเวดาตาปยตามือผดมือยาเนบาสกอุก็ดอเปิก อาตมาคลีเนาะอาคุซาเนเมื่อเลือกคนเนี่ยเอว้ตรออตั้งดินี่คือาษีกลาเดบ้าตาสุดตาสุดตาเลบบาเด็กเต๋อไว้เดลพอไวเชกจาเน่ยดอกกว่าลูกพ่อไว้พสามืดกะอามนเนี่ลอเไว้เนยเป็ม่กว่าแก่เบ็เราโพส่ามกะมนี่อาวกับบ้านสกดเอตาชุชุขอกเนาะตาชดีมันเนี่ยลานโพสาค่ะอคุซาเเวปาแกเวลาลตตาอายุยู ดูเก่ทอเกีดวไปได้เหรอตาคุกโลกคุจิอกลดดอชอดตีมันเาวลาผมเนี่หรอเลือตาเออตาสอดีอะโคเนาะตาเดบะตากรมาสีพระหลวงเตอเอาไว้กบโอ้โหปูียีชีมอเลย่ตยาวาตากรรมาเวเนี่ยเลมาเลยพึกข้อก็เนาะกับว่าพ่อคือเหรอไต้วาก็ดอกโมตะไกเนี่บ้าตะบ้าเนาะกับบ้เกตูเกตากรรมมาชู ผู้ข้อกอก็รอแล้วผูขอคนูกุกเกท่าสาเสเนาะเม็ดแม่บาเนาะโยอปปโดเมแอโดเล่เกเฮ้วาโมจกรตากระมเนโยอปปโดก็บาโอเดลี่ตาต่อท้อเดอเ้เวดาปมาตากรมาตะไกเกตท้ออักเลอโอิกเนาะเอาเวลาโยตากระมาเดออักลูเดออาดูมาซิกรอจอเแต่ก็วโคนนะ နော်အတကမနဲ့တပတာဟိရတို့တနကိကျိုတတ်စွတ်တာစောတာဘလနဲ့အတက်လေဟာထာအခု जानें မေအိုလဖုခအခုလို့ပုန်နေကမြေဝရတာထွေစောတူစောကဒူနေဝရရေဒါခေါ်ရှိမေမေဖိုသမှုဒကာလေတာကွေလာရေဘာအဝဲနေကဒူတာကုစာယာဘလကေအစာအတဆုကမတော့တတ်သူတော့ကေနေစလာခုခပေပြလာဘလိုပါစားနော်ဘွယ်နေလားတကဆောဘချိုခလေလထလေထဘွယ်တော့တာညိုပါကေတာ